สเปรย์จาก mouth spray อ๋อฉีดฉีดปากเหมือนกันค่ะพอ
อ๋อสเปรย์กำจัดอ๋อสารสกัดจากกล้วยหอมทองเออไอเดียดีเนาะ
อืม อืม ค่ะใช่ใช่ค่ะหนูว่า
เมาส์สเปรย์
เอ่อเป็นการใช้เอ่อวัตถุดิบได้ได้คุ้มค่าจริงๆนะคะ
อืมอันนี้น้ำยาบ้วนปาก อ่าสารสกัดจากกล้วยหอมโอ้อืม
ใช่
อันนี้เป็นกระดาษเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเส้นใยจากต้นต้นกล้วยเลยค่ะ มาอ่าเป็นใช่ค่ะใช่ใช่
กล้วยหอมทองนี่เลยเนาะ
<laughs> เป็นมาทอเป็น
เออเป็นแบบน่าใช้เนาะ
ใช่ค่ะ สามารถ ไม่มีสารเคมีเลยอืม
อืมแต่สีสีต่างกันนี่เพราะอะไรเนาะ
สี
อันนี้จะออกสีแบบ
ใช่ใช่สีสีต่าง
สีไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่พันพันกล้วยหรือเปล่าคะหนูว่าโอ้ไม่กล้วยหอมทองเหมือนกันแต่ว่าหนูว่าน่าจะเป็นฝั่ง
เนาะ ทำไมสีมันต่างกัน พี่ป้อมทำไมสีอันนี้มันต่างกัน หรือว่ายังไง
อันนี้ต้องถามพี่จักรินน่าจะคนละล็อตอะ
สีสี คนละล็อตเหรออ๋อแต่เหมือนเส้นใหญ่คือตัวนี้เป็นพื้นฐานเขาเลย
ใช่ ใช่
แล้วมาเป็นแบบนี้อืมอันนี้มันเหมือน
อันนี้ทำเอาไว้ทำผ้าเสื้อผ้า
อ่าเสื้อผ้าอันนี้อ๋อ
อืมมีเสื้อผ้าด้วยนะคะทำเป็นเสื้อผ้าด้วยนะคะ
ใช่ อ๋อมีมีเสื้อผ้ามีตัวอย่างให้ดูด้วยใช่ไหม
หายค่ะพี่จักรินบอกหายไปโชว์แล้วหาย
<laughs> อ๋อเหรอ เสียดาย เออแต่เขาไอเดียดีมากเลย
อันนี้เป็นภาชนะเป็นใช้เป็นภาชนะได้ลักษณะแบบอ่าใช้ใช่ค่ะใช่อารมณ์เหมือนอ่า
ดี เป็นอาหารได้เลยใส่อาหารได้เนาะอืม
ชานอ้อยที่อ่าใส่ภาชนะได้
เออเข้าท่าเข้าท่าสีสวยด้วยนะนี่
ใช่ค่ะสีสวยสีธรรมชาติล้วนๆไม่มีการตกแต่งเติมนะคะเป็นของธรรมชาติทั้งนั้นเลย
เออ นี่ที่เขาไป collab กับแบรนด์ collab กับแบรนด์ได้เลยรองเท้า
เรียนแจ้งนะคะห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็บริเวณเอ่อทางเข้าด้านหน้านะคะเอ่อบริเวณวัดนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งด้านโน้นนะคะ
โอ้นี่ใช่ไหมเส้นใหญ่ที่มาทำเป็นเป็นเสื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ทำเป็นเสื้อ
ใช่ค่ะ
อืม
จะเป็นผ้าเอามาทอเป็นเส้นใหญ่
เออ อันนั้นมากเลยอ่ะเนี่ยทำเป็นเส้น ไปย้อมไปทำเส้นเข็มขัดก็มี เป็นผ้าคลุมไหล่เป็นเข็มขัด เป็นเสื้อ เก๋
ส่วนตัวน้ำยาสกัด บ้วนปากนะคะจะเป็นการ สนับสนุนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะก็คือ ทำร่วมกับของกลุ่มของพี่จักรินนะคะ
ๆอืม
ในการผลิตตัวนี้ออกมาเพื่อเพื่อเป็น
อันนี้สวนสุนันทา
ใช่ค่ะสวนสุนันทา
แต่ว่าเสื้อกับรองเท้านี่เป็นของกับแบรนด์ใช่ไหม
น่าจะใช่นะคะใช่ค่ะ
น่าจะกับแบรนด์เนาะ รองเท้านี่น่าจะกับกับ โอนิสุกะหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาเขา collab กับแบรนด์ไหนไม่รู้ แต่ว่าเหมือนเหมือนแกแกเล่าอยู่ว่าแก collab กับ
ใช่ค่ะเหมือนกัน อ๋อค่ะ
เสื้อนี่ก็แบบว่า เก๋เนาะพี่ยุ้ย
สวยค่ะสวย
เออ ทำเป็นเส้น เข็มขัดก็มี เข็มขัดแล้วก็มีเสื้อ
ก็คือ ผลิตผลจากกล้วยนะคะไม่ได้ ทิ้งให้เปล่าประโยชน์นะคะสามารถนำมาใช้ได้ทุกส่วนจริงๆนะคะ